พบในปีพระเศียรใหญ่ ถ้าของแท้ 5,000 ถึง 10,000 บาท คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำ Bird Tanis นกอิสระพูดเรื่องเหรียญ วันนี้เรามีเหรียญที่จะมานำเสนอนะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่เป็นข่าวจากร้านใหญ่ๆนะครับ ว่าเป็นเหรียญที่มีลักษณะใกล้เคียงกันคล้ายกัน เป็นเหรียญ10 บาท ในรัชกาลที่ 9 นะครับ พบเจอในบล็อกที่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญนี้นะครับมีการพบเจอจากFC นะครับ แล้วก็ส่งขายที่ร้าน ทีนี้ต้องมีการตรวจสอบนะครับ เพราะว่าเหรียญแบบเนี้ยเป็นเหรียญที่คล้ายๆ กับเหรียญ อีกแบบหนึ่งที่มีการ ตรวจสอบแล้วว่าเป็นของจริงของแท้ แบบนี้นะครับมีคนนำเสนอนะครับ มีคน ก็คือส่ง รูปภาพนะครับ ตรวจสอบหลายท่านแล้วนะครับ แบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็ บางเหรียญนะครับ มีการตรวจสอบแล้วก็สันนิษฐานว่าเป็นการ กัดกร่อนของสาร เคมีบางอย่างนะครับ ที่เราใช้เปลี่ยนมือกันทุกวันเนี่ยในระบบหมุนเวียนเนี่ยก็ทำให้เกิดลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเกิดเป็นสีเดียว เป็นสีขาวสีเงินนะครับ อย่างเดียวเลย แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ทางร้านใหญ่นะครับ ก็คือทางในกลุ่มของนักสะสมเนี่ย เขาก็ต้องการจะรู้นะครับ จริงๆว่า ลักษณะของเหรียญแบบเนี้ย เกิดจากอะไรกันแน่นะครับ ต้องมีการผ่าพิสูจน์นะครับ ก็คือดูถึงเนื้อในกันเลยนะครับ แต่ว่า ตอนนี้นะครับก็คือเป็นการแจ้งข่าวสาร ว่าลักษณะเหรียญแบบเนี้ยถ้ามีคนมานำเสนอที่เป็นราคาสูงๆนะ เพื่อนๆก็ยั้งใจไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีการพิสูจน์ที่จริงจังนะครับ 1ที่เขาพิสูจน์กันก็คือ พิสูจน์แค่ภายนอกนะครับ ก็คือดูลักษณะภายนอก แล้วก็มีการชั่งน้ำหนัก ก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะเกิดจาก 1. การกัดกร่อนให้เป็นสีแบบเนี้ย ให้เป็นสีขาวสีเงินแบบเนี้ย 2. เกิดจาก การ ปลอมแปลง ดัดแปลง จากการพ่นนิกเกิลจากการเคลือบเอาไปเคลือบ บางเหรียญน้ำหนักได้ ก็เขาก็จะสันนิษฐานว่าเป็นการเกิดจากการกัดกร่อนของสารเคมี เพราะว่ายังไม่ได้พิสูจน์จริงจัง บางเหรียญน้ำหนักเกินครับ อาจจะเกิดจากการปลอมแปลงก็คือไปเคลือบมา ไปฉีดไปพ่นมาให้เป็นสีขาวสีเงิน แต่ถ้า เป็นเหรียญนะครับ เหรียญ ที่มีสีพื้นสีขาวสีเงินทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมีนะครับ เขาพิสูจน์แล้วก็ ตรวจสอบแล้วจะเป็นเหรียญที่เป็นสีขาวไปเลย ก็พบเจอในสภาพเหรียญที่เป็นเหรียญ10บาท2สี พระเศียรเล็กก็มี พระเศียรใหญ่ก็มี อันเนี้ยถ้าเป็นของจริงนะครับ แบบเนี้ยอย่างตัวอย่างเนี่ยนะครับ อันเนี้ย ราคาเนี่ย 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ ในการรับซื้อเป็นราคาซื้อเข้าของ ร้านรับซื้อหรือว่าในกลุ่มของนักสะสมที่เล่นเหรียญพวกนี้นะครับ 5,000 ถึง 10,000 บาท ถ้าเป็นของแท้ ก็วันนี้นะครับ มาบอกข่าวคราวอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อแล้วเอามาขายต่ออะไรอย่างนี้นะครับ ยั้งใจไว้ก่อนนะครับว่าเหรียญ10บาท2สีประเภทเนี้ยที่แบบเนี้ย คล้ายๆกันเนี่ยนะครับในแบบที่นำเสนอตัวอย่างเนี่ยยังไม่ได้พิสูจน์จริงจังนะครับรอผลการพิสูจน์จริงจังยังไงผมจะแจ้งข่าวให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับอัปเดตก็จะมีการซื้อขายถ้าเป็นของแท้เนี่ยร้านรับซื้อเหล่านักสะสมเนี่ยต้องการแล้วก็ให้ราคาแน่นอนก็ศึกษานะครับให้เข้าใจนะครับเพื่อ จะได้ไม่ถูกหลอกนะครับหรือว่าไม่ถูกโกงไม่ถูกเอาเปรียบเรื่องของราคานะครับแล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาในการส่ง ซื้อขายประมูลราคากันนะครับกับร้านรับซื้อนะครับ